สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะมาให้ดูระบบนะครับ แต่ระบบนี้ไม่ได้เขียนจาก PHP เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ โดยระบบนี้เราจะเขียนจาก NodeJs นะครับ โดยที่มีฝั่ง เอ พี ไอ นะครับและฝั่ง front นะครับ โดยที่ระบบนี้จะเป็นระบบ ง่ายๆนะครับ เป็นการลบ แก้ไข แล้วก็เพิ่มนะครับแบบง่ายๆ โดยใช้ NodeJs นะครับ โดยระบบนี้ก็จะเป็นระบบเก็บสมาชิก เก็บข้อมูลของ การสมัครการใช้งาน Netflix แล้วก็ YouTube Premium นะครับ หรือว่าจะไปดัดแปลงไปใช้อย่างอื่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นระบบเก็บข้อมูลทั่วไปนะครับ ก็เข้าสู่ล็อกอินเข้าระบบครับ พอล็อกอินเข้าระบบครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นผู้ใช้งานนะครับ ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ สามารถกด search ได้ครับ เห็นไหมครับ เป็น Table นะครับ เป็นดัตตัว Table Data Table อันนี้เป็นแอดมินนะครับ เป็นแอดมิน เราก็กดเพิ่มผู้ใช้งานครับ วิธีใช้งานกดเพิ่มผู้ใช้งาน เสร็จแล้วเราก็กดอีเมลครับ คนใช้งาน อ่า เช่น หนึ่งสองสามสี่ at หนึ่งสองสามสี่ dot com นะครับ สมมติว่า password เป็น หนึ่งสองสามสี่ ชื่อนะครับ ชื่อก็ นาย น้อง น้อง A แล้วกัน น้อง A นะครับ แพลตฟอร์มคือ Netflix นะครับ วันหมดอายุคืออีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะครับ เรากดบันทึกข้อมูล นะครับ สมัครแบบ หนึ่ง เดือน สาม เดือน หก เดือน แล้วก็ หนึ่ง ปีนะครับ นี้สมัครแบบแค่ หนึ่ง เดือนก็กดบันทึกข้อมูล พอกดข้อมูลบันทึกข้อมูลแล้วเนี่ย ก็ข้อมูลจะอยู่ข้างล่างสุดเลยนะครับ เห็นไหมน้อง A สร้างเมื่อวันที่ สิบห้า เดือน สิบเอ็ด หมดวันที่ สิบห้า เดือน สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ เห็นไหม ก็สามารถค้นหาได้อย่างที่เห็นนะครับ น้อง A เห็นไหมก็ขึ้นมาเลย นี่ก็สามารถ เก็บข้อมูลไว้ดูง่ายๆนะครับ ส่วนตัวคนใช้งานเองเนี่ยก็สามารถ ดูของตัวเองได้ครับ ก็เข้าอีเมลของตัวเองนะครับ แล้วก็รหัสผ่านเข้าระบบ เห็นไหมครับ น้อง A ครับ อีเมลนี้ แพลตฟอร์มคือ Netflix วันที่สร้างหมดอายุวันนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วครับ เป็นระบบแบบง่ายๆนะครับ เก็บข้อมูลเพิ่มลบแก้ไขนะครับ โดยใช้การเก็บข้อมูลสมาชิก นะครับ ทั้ง Netflix แล้วก็ YouTube Premium นะครับ นี่ ถ้าใครสนใจให้เขียนระบบนะครับ น่าจะเป็น PHP หรือว่าเป็น NodeJs ก็สามารถพูดคุยกันได้ครับ เออ Laravel ด้วยนะครับ